มีอาการที่จะไป
เลยต้องไปหาเอาในภูมิประเทศ
ไม่ได้ไกล
ใบไม้ใบหญ้านะครับเพราะฉะนั้น
ใช่ไหมจากกิโลครึ่งเนี่ย
ถ้าจะให้ไวและดีและเร็วเนี่ยเป็นไง
นะเอาเรือไปปล่อยเรืออยู่เกาะนั้นเกาะล้านอ่ะใช่ไหม มาได้ไหม
จัดคนทำหน้าที่กลบเกลื่อนร่องรอยตามไปเลยปึ๊บนะครับหายเข้าไปใน
ได้ไหม หรือไม่ได้
พื้นที่ที่ปลอดภัยที่เราเลือกไว้นะครับ
อ่าเรืออยู่เกาะล้านอยู่ไหมตอนนี้ เออ มาปึ้งมาเนี่ยเอาศพไปมา
นี่คือตัวอย่างนะครับที่ทำแล้วเราเลยต้องไปปรับแก้ไข
การลักษณะแบบนี้ลักษณะแบบนี้ในการส่งสเกล
เห็นไหมครับ
ตรงที่อาจจะไปส่ง อันนี้ลักษณะ
เราอยากให้อยู่จริง
ตอนนี้คือสเกลนี่ลักษณะนี้กำลังไปกบร่องรอยที่กำลังส่วนใหญ่ขึ้นมาที่ที่ไป
เส้นทางที่ปลอดภัยอยู่ไหน
ยกตัวอย่างเช่น กรุณา นะก็หวังว่า ทหารเรือเองเนี่ยเรือนสลอเองเนี่ยจะให้ความ เมตตานะโรงเรียนสงครามพิเศษในการผลักชมรุปเตสู่เป็นงานแล้วก็หลัง นะครับขอบคุณมากครับ
ซ้ายมือซ้ายวุฒิ ตัวให้ตามไว้ก้มตามไว้เคลื่อนที่ให้เร็ว ให้มันทางชี้เข้าไปเลยป๋า ตัวให้ตามมา ทำตามนายทำตามนาย ตามเอาปืนชี้เข้าไปตลอดนะเราต้องปืนตลอดนะครับ โดนท้ายแบบ ที่ให้เร็วช่วงนี้